หอบหญ้าให้งัวก่อนพี่น้อง
จับกลางก็ได้แม่นบ่
ฮะ
จับกลางนี่ก็ได้
มือละรถสองรถ มาแล้วพี่น้อง สิได้หลายกว่ารถนี้จ้ะ
สองเที่ยว เนี่ย มุน
สองเทื่อก็กินสองมื้อมื้อละรถก็พอแล้ว
ตรงนี้ทดสอบ
กินเพราะ โอ้โหอย่างมันอ้วนมันบ่อ้วนดอกงัวยาม ยามแล้งเนาะ
กลางคอก
มันจะสวย
เนี่ยธรรมชาตินะ เนี่ยธรรมชาติมันสั่น ตัดจำขี้ดินให้มันตาย เสียหญ้าถากดินไปเลย ดินง่ายทวนทวนเลย
กินคือเก่าแหละ หญ้ายามนี่ปานทองคำพู้นล่ะจ้ะ
แล้วสุกให้มันก่อน